หันหน้า
คุยไว้เอาหมูโคกกันละ
หันลงฝุ่นเลยวะ
เออ
นี่นักเรียนไปบ้านแล้วเนาะบัดนี้แม่บ้านเขามาเกี่ยวข้าวซอยกัน
เออแล้วก็แม่บ้านนี่แหละ
ลงแขกเกี่ยวข้าวซอยกันมื้อนี้
โอ้ยจะลุมลึกๆเหรอวะ
นักศึกษาไปแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้ว มาเกี่ยวต่อพี่น้องให้มันแล้ว เดี๋ยวฝนสิมาห้ามฟอนเขา
คนบ่ค่อยเกี่ยวเขาได้นี่
เป็นประเพณีลงแขกบ้านเฮาเนาะ
เอ้า ไปยุ่งเทพเนาะ
เกี่ยวข้าวเอาแห้งกันหรือว่ามาซอยกัน
20 ปีข่อยก็บ่ค่อยได้เกี่ยวเด้ เอาของก็บ่ได้เกี่ยว
ข้าวเพิ่นก็งามงาม
เกี่ยวเป็นปานนี้ก็ดีแล้วล่ะ
บ่ได้เกี่ยวข้าวโดนเลยเป็นทรงได้
ไปอ่ะใช่แล้วก็จะคนก็ไปอยู่กลางป่าค่ะ
ว่าอันสั่นละ
เขามันหนาเขาไปบ่ได้
เอ้ยมันสิหนายังบางๆเนี่ย ไปทางดากเอาใครเอาดากคน
เขาดาบสวยก็มัว
ดากงามก็งู น่ะ เออนั่นล่ะเสียแค่เงาก็บ่ดูหวัง
ป้ามาตะวัดก็เลยมาเลย
ตาข่อยมีว่านี่นั่นเนาะ
เลี้ยนขาเนี่ยพอดีอาจารย์ไปโอ้ กำลังมาหอดใหม่ๆแต่น้ำก็บ่ได้อาบ เกี่ยวข้าวเหนียวกับเกี่ยวที่เล็บปลาเถาลงสีอาจารย์ไม่อยู่ ต้องไปเกี่ยว
ตายอยู่ข้างหน้า
แข็ง เกี่ยวมันแข็งแล้วมันตุน
เกี่ยว ตายอยู่ข้างหน้ามันเกี่ยวซอย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
มันเป็นตายดอกปีนี้ล่ะ
ตัดอ้อย
หนาตัดอ้อย
ตัวเปิด มันเปิดบ่ได้มันมีโทรศัพท์
จ้างคนเที่ยวรถปะเถาเนี่ย
เบิ่งวันก็เปิดมันมาคนดวงเด้
ต้องเที่ยวรถโอ้ยยังว่าไม่มีกันสารพัด
มันบ่มี ที่บ่ได้
การมาจ้างคนมาอีกแล้วเนาะ
มันนะบ่ได้เกี่ยวมันมาไปแบบนี้เบิดเบิดเบิด
เรื่องสงสัยเพิ่นบ่ทันได้
เอารถง่ายเกี่ยวน่ะบ่เกี่ยวมันเขาโอน
เขามันสาย เขามันกระดาษ
เขา
เขา
เป็นขับคนขับเต้า
บ่ได้มาเฮ็ดหลายบ่ได้
เกี่ยวไปกันเนาะเอาคนเกี่ยวรถ
เขาคอยไปอยู่กับเราขนาด แล้วคนมันสิดูซื่อๆอยู่บ่คนคน
เกี่ยวเขาแล้วก็สิมาสิตัว
มันก็เลย ได้
จอนที่นั่นน่ะ
มาขนาดนั้น
เดินไป แล้วเขาไปถูกแล้ว
ยาหลาย
ว่าคนจอนนั่นน่ะเป็นไปไหน
ทาง
คนจอนน่ะ
ร่วมยาก
เช้าเหรอ แล้วมาก่อนกับคนนั้นลงก่อนตัว เจ้านี่มันเป็นของมัน
มัน ก็ลงหนาไผหนามันตัวลงก่อนน่ะ
เขาบ่รู้ไปนาไปรู้
มาเข้า เรามีเพลงก่อนใส่ละได้หน่อยไหมล่ะ
ไม่รู้
ย้อนใส่
บ่บ่บ่
วันนี้นะ
ไปเที่ยงย้ายกันย้ายกระเบิด
ตายไปแล้ว
ปาดก่อนจะได้ที่เป็นกระดาษเนี่ย
นั่นล่ะ
กระดาษแม่กล้อง
กล้องจังได๋ทายเอาดากคน
ดากเอ้ยจะตบใส่กล้องเด้อ ไหนยาดมเนี่ย
เอาฮือเนาะ อันอยากได้
มาเด้อสามเบ็ดบ่ฮ้อน
แล้วเขาแล้ว ของเจ้าของมันมีอยู่นี่นะ
ก้มลงได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่มา โอ้มื้อนี้อากาศเป็นใจบ่ฮ้อน เทิงลมดี เด้อพี่น้องก็มาเกี่ยวข้าว อันนี้ผู้สาวเฒ่าปวดเอวแล้วเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ นี่ล่ะคืออันวิถีชีวิตอีสานเฮาเอาแฮงเกี่ยวข้าวกัน อย่าหลัวอย่าหลัว ปวดเอวปวดเอว
แอวลั่นปัด
คือบ่ปวดเอวเนาะเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
แอวลั่น
พ่อหมูกับมวนตัว
ปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
นี่ล่ะวิถีชีวิตเกี่ยวข้าวคนอีสานเฮาเนาะ
หันลงมาเปี้ย หันไปพี่ หันให้มันตกใจลอยเนี่ย
เกี่ยวเขาไปน้ำลม
เกี่ยวมึง
เกี่ยวเขาไปทางไหน
นั่นนั่นแดงๆนั่น
เด้อผู้สาวถาพามาเกี่ยวข้าวปวดเอวพี่น้องเอ้ยเอาไว้แค่นี้ก็เนาะปวด <laughs> กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าๆเดี๋ยวมาให้เบิ่งใหม่
ไปเรื่อย
มีผลงานดีๆก็เสียมาฝากพี่น้องอีกเนาะ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้สาวเฒ่าขอสวัสดีแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ข้าวงามคัก งามคัก
สวัสดีค่ะ